ทำโต๊ะมาชิบอีหยังนะมา ต้องหายแล้ว บอกเขาให้บอกอีหยังก็เฮ็ดได้หมด
โอ้แล้ว น่าจะโม่โหหิวเลยนะ เอาจีโม่โหหิว
เอายังอีกว่ามา
ไอ้ยกมาทางนี้ยกทางนี้ เอียงเอียงมั้งเอียงเอียง ไปขวาอีกหน่อยขวาหน่อย โอ้แม่แม่มั่งสิไหมเอียงมาทางนี้ อืม นี่เดี๋ยวทางนี้นิดนึง โอเคดีดีดีให้เพื่อนเฮ็ดเองเลยขณะเขาเขาอยากกินน่ะ นี่ดูเวลาเวลามาเนี่ยไม่ดูเวลาเลย
ไปห้าวมัน
เก้าโมงยี่สิบสองนาที ร้านมันเปิดเที่ยง ใครจะมาทำให้เขากิน โอ้โห ชิตำเสียบอเนาะมันนี่เนาะ พี่ พี่เข่าตานักมวยแชมป์โลกเฮ้ยกูไม่เคยเห็นพี่เข่าตาพี่เข่าตานักมวย พี่เข่าตานักมวยเอาหน้ามาโจเอาหน้ามาเร็ว ขอบใจมากโอเค สุดยอดเลยพี่เข่าตาแชมป์โลกเอาพัดลมพัดลมมาเปิด พัดลมมา เฮ้ย
กัดแบบนี้ไหน
โอเคโอเคโอเคสุดยอดเฮ้ยพี่เข่าตา โอ้ไปชกมาแบบทั่วโลกแพ้บักพริกไว้นี่ไหม เอาคักคักก็ถูกนอกคักก็ถึกนอก หนึ่งสอง มึงเอาอย่างให้แชมป์โลกกิน
ฮะ
มึงเอาอะไรให้แชมป์โลกกิน
แกแกพิษพริกเราลืมเราลืมเสียตาไปเลยเห็นป่ะน่ะ
เฮ้ยหายแล้วเว้ย
เออวะใส่ได้อีหลีวะ
<laughs>